เจนี่รัชนกยังผวาเหตุรถคว่ำก่อนปีใหม่ รับเป็นห่วงลูกสุดหัวใจ ชินชินวุฒิรับงานแน่นทุ่มเงินสร้างเรือนหอไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้าน ส่งกำลังใจให้ลูกสาวแรปเปอร์ชื่อดังสนุปด็อกหลังป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารด้วยนะคะ อยู่กับ Aim Satida ในรายการ Pop News Daily ค่ะ วันนี้ก็ดูจากไฮไลท์ของเราคือทุกข่าวน่าติดตามมาก ๆ เลย มาดูข่าวแรกกันดีกว่า เพราะว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมาทำเอาทุกคนตกใจหลังจากที่มีภาพออกมาว่าคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเขารถคว่ำก็คือเหตุการณ์กำลังจะไปทัวร์คอนเสิร์ต ปรากฏว่าคนที่ขับรถหรือว่าพี่ที่สนิทที่ขับไปด้วย เกิดหลับในเลยรถคว่ำนะคะ โดยภาพที่เราเห็นก็คือคุณเจนนี่นั่งอยู่ข้างถนนเลยริมถนนตรงนั้นนะอุ้มลูกด้วยแล้วคือแบบหน้าซีดแล้วทุกคนก็ตกใจว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น ถามเธอสักหน่อยดีกว่า เธอก็บอกว่ายังผวาอยู่กับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเธอเองอ่ะก็ไม่ได้โทษใครถึงแม้ว่าตอนนั้นเธอเองแบบโอ้โหตกใจมากๆ แล้วก็เป็นห่วงลูกมากๆด้วย เพราะว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ แต่โชคดีค่ะ ในรถไม่มีใครเป็นอะไรมากนะคะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น คุณสามีอย่างคุณยิวเนี่ยก็บอกเลยว่าต่อไปนี้นะ ห้ามพาลูกสาวไปคอนเสิร์ตอีกค่ะ แต่ว่าเธอเองก็บอกว่าอยากให้ลูกมีประสบการณ์เอาไว้ ก็เลยเดี๋ยวขอคุยเป็นเคสๆไปนะคะเจ้าตัวบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะลองเปิดใจขึ้นเครื่องบิน เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเป็นคนที่กลัวเครื่องบินมานานแล้วนะ แต่พอเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เธอก็ทำให้รู้ว่าแบบรถยนต์มันก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องที่แฟนคลับอยากจะทราบกันก็คือเบบีคนที่สองล่ะจะมาไหม เธอก็อัปเดตให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ บอกว่าตอนนี้ก็มีการปรึกษาคุณยิวแล้วแหละว่าจะเอายังไง ซึ่งอาจจะต้องไปพบแพทย์นะ จะได้ทำลูกแฝดทีเดียวเลยค่ะ
ยังกลัวเวลาขับรถหรือว่านั่งรถค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่างานของเรามันต้องเดินทางเยอะจริง ๆ ค่ะ panic แหละกลัวค่ะแต่พอเกิดเหตุแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็น่ากลัวไม่แพ้เครื่องบินเลยนะ
ยังยัง panic อยู่
จะเริ่มฝึกปีนี้ค่ะเพราะว่าตั้งใจจะบินไปต่างประเทศจะได้คุ้นชินกับกับเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงน้อยลงค่ะ แต่จะให้ขาดเลยหรือเปล่าก็อาจจะไม่เพราะว่าในใจก็อยากให้เขาซึมซับอยู่นะ ถ้าเล่นใกล้ๆในปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพาไปดูหมามีร้องเพลงบ้าง อยากให้เขาเห็นในความเป็นอาชีพของแม่อะไรทำลูกมังกรได้ไหม
คนเหรอ สรุปอยาก
อยากมีค่ะอยากมีจริง
น้องโตเกียวน้องฟูจิอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยแม่ อยากให้ยูจินมีพี่น้องแบบเจนนี่มีลิลลี่เราก็ได้ปรึกษากันได้อะไรกัน แล้วก็อยากมีครอบครัวใหญ่อ่ะเพิ่งคุยกันเลยค่ะเมื่อคืนเขาบอกว่าไปปรึกษาหมอไหมว่าถ้าจะเอาแฝดก็จะได้เลือกเพศเลือกอะไร แต่ว่าหนูอ่ะส่วนตัวก็ยังคงชอบความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆหนูก็ยังอยากได้ผู้หญิงนะ แต่เขาบอกว่าลูกชายปีมังกรจะปังจะเฮงหนูว่าลุ้นดีกว่า
เอ็มว่านะถ้าพี่เจนนี่พูดขนาดนี้ต้องมาแล้วแหละปีมังกรเดี๋ยวรอติดตามเลยนะคะว่าจะมาหนึ่งหรือจะมาเป็นแฝดส่วนอีกหนึ่งเรื่องเลยที่เราไม่ค่อยได้เห็นภาพก็คือเมื่อกี้พี่เจนนี่เขาพูดถึงน้องสาวอยู่กับน้องลิลลี่เนาะเจนนี่ลิลลี่แต่ก่อนจะเห็นออกงานคู่กันทีนี้หลังๆหลายคนจะสังเกตว่าทั้งสองคนทะเลาะกันหรือเปล่ายืนยันตรงนี้เลยค่ะเธอบอกว่าไม่ได้ทะเลาะกันอย่างที่เป็นข่าวแล้วก็อย่างที่หลายคนสงสัยนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของพี่น้องที่จะมีเรื่องงอนๆกันมากเธอบอกว่าเธอกับน้องสาวยังรักกันมากนะคะแต่หลังๆก็คืออยากให้น้องเนี่ยเดินได้ด้วยตัวเองค่ะซึ่งตอนนี้ยกตำแหน่งเจ้าของค่ายได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยให้น้องสาวเป็นคนดูแลเลยนะส่วนเธอเองก็จะคอยเป็นกำลัง support อยู่ข้างหลังค่ะ
เจนนี่ภาระหน้าที่เยอะมาก จนบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้น้อยเกินไป และบางทีถ้าลิลลี่รอแค่เจนนี่น้องก็จะไม่โต ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องโตด้วยตัวเอง แต่ว่ายัง support เหมือนเดิมนะ เพลงนี้ดีไหมแต่งเพลงให้หน่อยถ่าย เอ็ม วี ที่ไหนดีได้ แต่ว่าให้ลิลลี่เป็นคนตัดสินใจทุกอย่าง แล้วก็ให้รับงานเดี่ยวให้เยอะขึ้น เพราะว่าเจนนี่พูดกับแม่กับน้องแล้วว่าอยากมีครอบครัวจริงๆอ่ะอยากมีลูกเพิ่ม แล้วก็บอกว่าเนี่ยได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะอยากให้ลิลลี่ทำต่อให้หน่อย เป็นเจ้าของค่ายไปเลย มีพี่อยู่ข้างหลังอย่าไปกลัว มีงอนงอนมีน้อยใจแต่ว่าสุดท้ายเจนนี่ยอมตลอด
ก็ถือว่าแต่ละคนโฟกัสที่ทางเดินของตัวเองแต่ว่าไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะไปต่อที่หนึ่งข่าวนี่เลยพี่ชินชินวุฒิค่ะพี่ชายเอ็มเองนะคะตอนนี้ก็คือคบกับแฟนสาวอย่างคุณลิลลี่เนี่ยมาราธอนมากเก้าปีคุณผู้ชมโอ้โหยังหล่อเหมือนเดิมหนุ่มคนนี้นี่พี่ชินชินวุฒิและเห็นว่าตอนนี้ก็คือทุ่มเงินสร้างเรือนหอไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านเขาก็เลยต้องขยัน make money กันซะหน่อยนะคะเราก็อัปเดตทุกครั้งเหมือนกันนะพี่ชินเมื่อไหร่จะแต่งยังยังไงเขาก็บอกว่าตั้งแต่ปลายปีจนถึงปีนี้เลยนะทำงานทุกอย่างที่รักให้มีความสุขค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเป้าหมายเขาชัดเจนเนาะเรื่องการสร้างครอบครัวกับคุณลิลลี่แต่ว่าส่วนตัวยังไม่คาดหวังนะว่าจะต้องแต่งงานเมื่อไหร่พี่ชินบอกว่าเอาเป็นพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะส่วนเรื่อง baby อ่ะเขาบอกว่ายอมรับเลยว่าอยากมีเพราะว่าทางพี่ชินเองแล้วก็คุณลิลลี่เองเนี่ยรักเด็กด้วยกันทั้งคู่เลยแต่ว่าตอนนี้ขอใช้เวลาให้ความสุขกับตัวเองทำงานที่รักค่ะเพื่อสร้างรากฐานมั่นคงให้กับครอบครัว
เอ่อต้องใช้คำว่าทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาครับครบฮะตอนนี้มีแสดงละครซีรีส์ ดีเจ ร้องเพลง ไม่เหลือที่ไม่เลยเนาะ ไม่เหลือครับก็มีเจ็ดวันผมทำงานสิบสี่ครับกลับมาไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะว่าแต่ทำบ้านอยู่ฮะแบ่งให้ใครไม่ได้เลยตอนนี้เพื่อนมาขอตังค์ไม่ให้เลยทุกวันนี้บอกเฮ้ยเก็บก่อนทุกวันนี้เจอกันแค่ตอนเลิกงานเลยครับก็มีแค่ต้นปีไปทำบุญด้วยกันมาที่หนองคายแล้วพอเปิดปีมาก็เริ่มถ่ายละครอีกแล้วแต่จริงๆปีนี้ผมก็จะลุย influ ด้วยเหมือนกันเพราะว่าบ้านหลังนี้มันต้องทำให้สุดจริงๆคิดไว้อยู่แล้วว่ามันก็คือบ้านที่เราจะสร้างด้วยกันนะครับเพื่อที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันมันไม่มี limit ครับ <laughs> ถ้าเราจะทำบ้านในฝันทั้งทีอะ เราก็ต้องไปสุดกับมันเก้าปีแล้วครับเราไม่อยากจะพูดว่า ปีหน้าสิ้นปีนี้เราไม่อยากจะพูดเรารู้สึกว่าเดี๋ยวพี่เห็นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เอ็มว่าก็คือเมื่อไหร่แจกการ์ดเลยทันทีเดี๋ยวเอ็มรอรับการ์ดนะคะรอฟังข่าวดีอยู่แต่ว่าถ้าพี่ชินงานเยอะมากแบ่งมาทางนี้ได้ทางนี้ยังรับได้อยู่นะคะเอาไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวเพราะว่าอีกไม่กี่วันจะเป็นวันครบรอบแต่งงานครบรอบห้าปีค่ะของคู่นี้แล้วพี่เจี๊ยบพิจิตราแล้วก็พี่บอยพีซเมเกอร์นั่นเองคู่นี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นคู่รักมาราธอนเลยนะเขาคบกันตั้งแต่สมัยเอ็มแบบเด็กๆเลยแต่ว่าห้าปีเนี่ยถือว่าเป็นวันครบรอบแต่งงานค่ะกับความหวานที่ไม่มีเปลี่ยนเลยพี่เจี๊ยบเขาก็เผยว่ามี plan ฉลองครบรอบแต่งงานทุกๆปีแต่มักจะมีงานเข้าตลอดเลยซึ่งเธอเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะหากปีนี้มีงานเนี่ยก็ขอลุยก่อนเขาบอกว่าวันครบรอบก็คือยี่สิบห้ามกราคมอีกสองวันเท่านั้นคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาฉลองกันที่บ้านง่ายๆก็ได้ถ้าเกิดต้องออกไปทำงานเนี้ยค่ะคุณเจี๊ยบยังมีการแอบเมาส์ถึงสามีด้วยนะบอกว่าหลังจากออกทริปที่ไต้หวันด้วยกันพี่เจี๊ยบบอกโอ้โหคุณสามีเนี่ยขี้ลืมสุดๆเพราะว่านี่มีภาพขึ้นโรงพักตอนแรกก็ตกใจเอ๊ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคืออย่างนี้คุณผู้ชมคุณบอยเนี่ยเขาไปลืมของไว้บนรถแท็กซี่สุดท้ายแท็กซี่อ่ะไปส่งคืนที่สถานีตำรวจนะ โอ้โหอันนี้เรื่องต้องปรบมือให้กับแท็กซี่บ้านเขาเหมือนกันนะคะเรียกว่าไปเที่ยวทุกครั้งเนี่ยของหายแทบจะทุกครั้งเลยล่าสุดพี่เจี๊ยบแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงไปฟังกันค่ะ
ใช่คือเราไปเที่ยวไต้หวันกันค่ะแต่จริงๆคุณบอยเป็นแบบ เป็นคนที่ทำของหายบ่อยมากทุกทริปอยู่แล้วประเทศละอย่างสองอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่ได้หายเป็นการลืมค่ะลืมไว้บนแท็กซี่แต่ว่าประเทศเขาคือน่ารักมากคือแท็กซี่พอรู้ว่ามีของหายเขาจะไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ drop ของไว้ให้เราแบบไปหาไปเอาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างโทรศัพท์อะค่ะล่าสุดเจ๊ให้ซื้อที่คล้องแล้วที่คล้องคอทุกวันนี้ก็คือต้องคล้องคอเขาบอกว่าวันครบรอบที่ไรอะค่ะจะมีงานกันทั้งคู่เลยแล้วเราก็ไม่ได้ลดที่จะไม่รับงานเพราะเราอยากได้เงิน <laughs> ก็เลยแบบส่วนใหญ่จะทีหลังค่ะฉลองกันทีหลังหรือว่าอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ได้ตรงวันเท่าไหร่ค่ะบ้างคุณบอยก็บางบางปีก็จะเป็นคุณบอยเซอร์ไพรส์บางทีเราก็แบบเออเตรียมไว้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆค่ะ
ก็ถ้าเราแก้ปัญหาที่คุณสามีเราไม่ได้เขาขี้ลืมเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการซื้อสายคล้องให้เขานะคะ อ่ะไปต่อเรื่องราวของน้องสาวคนนี้ของเอมค่ะน้องมุกวรณิตเพราะว่าล่าสุดเราก็คุยกันอยู่เลยเอมเห็นข่าวแล้วก็ตกใจ ดี เอ็ม ไปถามด้วยเฮ้ยมุกมันเกิดอะไรขึ้นคือมุกเขาก็ออกมาทวีตหรือว่าโพสต์ใน X นะคะบอกว่าเป็นการฟาดเคราะห์ส่งท้ายปีเหมือนกันคือน้องอ่ะไปเที่ยวประเทศเวียดนามกับครอบครัวคุณผู้ชมแล้วเนี่ยมันโดนกรีดแบบกรีดยาวเลยอ่ะกลายเป็นว่าเที่ยวครั้งนี้ไม่สนุกเลยโดนสองต่อนะคือครั้งแรกอ่ะโดนมิจฉาชีพล้วงกระเป๋าขโมยโทรศัพท์มือถือไป ครั้งที่สองโดนกรีดกระเป๋าและเหตุการณ์เนี้ยคือวันเดียวกันนะมุกบอกว่าโหรู้สึกนอยเหมือนกันนะคะแต่ก็ขอให้เป็นเรื่องแย่ๆส่งท้ายปีต่อจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วค่ะ
ก็คือเราไปเที่ยวกับพี่ชายเราพี่เมฆจิรกิจนะคะ ก็ไปที่เวียดนาม แล้วก็ทีเนี้ย คือมุกอะอะไรก็ไม่รู้แหละ มุกก็ใส่ใส่โทรศัพท์ไปในกระเป๋าไงเนาะรู้ตัวอีกทีโทรศัพท์หาย มุกก็นั่งนอยแป๊บหนึ่งนอยเป็นชั่วโมงว่าโอ๊ยโทรศัพท์หายหายในกระเป๋าก็ไม่เจอค่ะ ทีนี้ก็เลย เออนอยกลับกลับห้องดีกว่า ค่ะกลับ โดนกรีดกระเป๋าอีกรอบนึง แล้วก็แต่ไม่ได้อะไรไปแล้วเพราะว่าไปหมดแล้วค่ะ ก็เลยถือว่าอาฟาดเคราะห์ไปก็อาจจะต้องระวังตัวมากกว่านี้ คือบางทีจริง ๆ มันก็ไม่อยู่ว่าที่ไหนหรอกเนาะภูวินกับมุกนี่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะทุกคน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อนที่มุกมุกอยู่แกรมมี่มาเนี่ยค่ะผู้น้องภูวินก็จะเล็กกว่านี้อีกอะค่ะ ก็คือเสียงยังไม่แตกเลยมั้งคะ ก็คืออาจจะเป็นเราเป็นพี่น้องกันแบบที่โตด้วยกันนะคะ ส่วนตัวชอบคนโตกว่าค่ะ
อ่าเมื่อกี้พี่นักข่าวก็มีถามเรื่องความรักไปนิดนึง ก็ย้ำว่ากับน้องภูวินเนี่ยไม่มีอะไร ยังไงปีนี้ขอให้เป็นปีสุดปังของมุกนะคะ ทั้งเรื่องการงานแล้วก็ความรักด้วย ไปต่อที่อีกหนึ่งหนุ่มคุณผู้ชมวันนี้เขาบอกเลยว่ามูเตลูจนสุดปังนะคะ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยกับหนุ่มคนนี้ค่ะ คุณบิ๊กเอ็มเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเจอมรสุมดราม่าเยอะมากๆเลยนะคะ จนทำเอาถูกยกเลิกสัญญา แล้วก็เก็บตัวเงียบหายไปนานจากวงการบันเทิงเลยค่ะสำหรับบิ๊กเอ็มตอนนั้นน่ะ เชื่อว่าหลายคนก็ยังจำกันได้เขามีชื่อไปเกี่ยวข้องกับคดีหวยทิพย์เนาะทำให้งานบันเทิงต้องสะดุด แต่ตอนนี้ก็คือมีที่พึ่งทางใจนะคะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งแล้ว แต่เขาก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นผู้ที่รักแล้วก็ศรัทธาบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงเลย ซึ่งตอนนี้ได้ท่านมาจากประเทศอินเดียด้วยนะคะ ด้านคดีความที่มีการฟ้องร้องเรื่องของของหวยทิพย์คุณผู้ชมขออภัย ก็คือเคลียร์จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะยอมรับว่ามันคือบทเรียนในชีวิตที่สำคัญมากๆทำให้เขาเนี่ยมีสติรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีที่ปรึกษามาช่วยรับงานด้วย ตอนนี้ก็คือมีงานอะไรเข้ามาต้องสแกนก่อนแล้ว เรื่องความรักล่ะ เราต้องอัปเดตซะหน่อย เขาบอกว่าตอนนี้มีการเปิดเผยสาวคนสนิทให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้เห็นนะคะ แต่สถานะยังคงใช้คำว่าเพื่อนค่ะ คุยกันได้หก ห้าหกเดือนแล้ว แล้วก็เป็นคนนอกวงการด้วยค่ะ
จริงๆอ่ะพระพิฆเนศผมบูชามา เกินสิบปีแล้วครับตั้งแต่เข้าวงการมาเลยแต่ว่าจะเป็นแบบองค์เล็กๆ แต่ปีนี้พิเศษหน่อยก็คือเอามาแบบองค์ใหญ่เลยคือสูงแบบเมตรเมตรยี่สิบอ่ะร้อยยี่สิบเซนเอามาตั้งไว้ที่บ้านอ่าต้องบอกต้องต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวจะมาหาว่างมงายอีกเลยอย่างเงี้ยผมก็ว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจในการใช้ชีวิตมากกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วการที่เราจะมีงานหรือไม่มีงานการที่เราจะได้รับโอกาสมันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นตอนนี้ตอนนี้กลับมาเต็มตัวแล้วครับใช่ครับหลังจากที่มันเกิดอ่ะมันก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรเยอะเอ่อให้ทนายดูไม่ว่าจะรับงานอะไรก็คือจะต้องมีให้ให้ดูสัญญาใช่ต้องมีที่ปรึกษาผ่านการสแกนแบบหลายคนมากกว่าผมจะรับงานรับงานหนึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหรอ เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนจริงๆตอนนี้ก็คุยกันบ้างไม่ค่อยได้คุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไกลด้วยจริงๆก็มีแหละมีรูปที่ถ่ายรูปคู่กับเขาอยู่แต่ว่ายังไม่ลงดีกว่า เราก็ลงไปเป็นแบบ private อะไรของเราดีกว่า เพราะว่านั่นแหละเดี๋ยวเราก็เราก็เป็นห่วงความรู้สึกของใครหลาย ๆ คนด้วยแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเก็บไว้คนเดียวดีกว่า
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่มากๆของคุณบิ๊กเอ็มนะคะแต่ยังไงก็คือคนไทยพร้อมให้อภัยเดี๋ยวรอชมนะคะผลงานในวงการบันเทิงอ่ะไปต่ออีกหนึ่งข่าวก่อนพักกันคุณผู้ชมอันนี้ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าพี่จิ๊บวสุค่ะนำทีมศิลปินนะคะโหอันนี้คือคอนเสิร์ตแห่งปีเหมือนกันนะ King of Rock and Roll Elvis Presley นั่นเองนี่เลยแต่แรดต้องมานะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ King of Rock and Roll Elvis Presley ที่จะเกิดขึ้นนะคะบนเวทีโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงค่ะนำทีมโดยคุณจีรศักดิ์ปิ่นสุวรรณนะคะเอลวิสรุ่นใหญ่เลยพร้อมกับศิลปินเอลวิสคุณภาพชื่อดังหลายคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณจิ๊บวสุนะคะคุณเล็กเพรสลีย์และอีกมากมายเลยแต่ที่สำคัญปีนี้พิเศษเพราะว่าจะมีนักร้องหญิงสาวซ่าคนหนึ่งมาด้วยก็คือพี่เจี๊ยบนนทิยาจิวบางป่านะคะจะมาในรูปแบบเอลวิสครั้งแรกของพี่เจี๊ยบเลยเจอกับพวกเขาได้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะคะเวลาบ่ายสองกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบย้ำชื่ออีกสักครั้งคุณผู้ชม King of Rock and Roll Elvis Presley ค่ะที่ศาลาเฉลิมกรุงค่ะ
ทุกคนเลยนะครับ
เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยววันวันจริงจะสนุกกว่านี้นะฮะก็ผมคิดว่าเป็นความรู้สึกโหยหานะครับเพราะว่าทางศาลาเฉลิมกรุงซึ่งถือว่าเป็นผู้จัดหลักทางคนที่รัก เสียงเพลง Rock and Roll ในยุค ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับโดยเฉพาะ King of Rock and Roll Elvis Presley เนี่ยห่างหายกันไปหลายปีเพราะฉะนั้นในในปีนี้นะครับ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับศาลาเฉลิมกรุงนะครับรู้ใจนะครับแล้วก็ตั้งใจเต็มเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะจัดคอนเสิร์ตดีๆครั้งนี้ให้กลับมาสู่ความสุขของท่านผู้ชมผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
อย่างทุกต้นปีของออสเตรเลียเขาก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะเดี๋ยวของเราก็รอติดตามกันได้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามีข่าวที่น่าติดตามของลูกสาวสนุปด็อกกับอาการป่วยของเธอจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าค่ะ
อยู่ด้วยกันในช่วงที่ สอง นะฮะ กับรายการ Pop News Daily ของเรานะครับ ช่วงนี้ติดตามข่าวบันเทิงต่างประเทศกันหน่อย แล้วก็ต้องส่งกำลังใจรัวๆ ให้กับคุณ Snoop Dogg ด้วย แล้วก็ลูกสาวนั่นเองนะฮะ
อืม
คือมีข่าวออกมานะฮะว่าแรปเปอร์ระดับตำนานอย่าง Snoop Dogg เนี่ย ลูกสาวของเขากำลังเผชิญอยู่กับโรคหลอดเลือดในสมองนั่นเองนะครับ คือลูกสาวชื่อว่าคุณคอริบอดัสได้ออกมาเปิดเผยผ่าน ไอ จี Story ว่าเธอนั้นป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมองอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่าน Instagram บอกว่าฉันเป็นโรคนี้เมื่อเช้านี้นะครับ ก็คือเหมือนออกมาประกาศเมื่อเช้าอย่างนี้เหรอ
ใช่
โห คือลูกสาวเนี่ยก็
เมื่อวานตอนเช้าใช
เป็น ช่วงเช้าเมื่อวานนะครับวันที่
่
ยี่สิบสอง มกราคมนะ ก็ออกมาโพสต์ ไอ จี Story อัปเดตอีกครั้งว่าพระเจ้ากำลังทำงานคุณได้ยินฉันไตของไตของฉันเนี่ยกำลังแย่มากคุณหมอ เขามาบอกฉันในช่วงเช้าว่าฉันอาการดีขึ้นมาก และไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยเธอก็ลงรูปครอบครัวผ่าน ไอ จี Story อีกครั้งนะครับ ด้วยใบหน้าที่สดชื่นมากยิ่งขึ้นอ่ะใช้คำนี้แต่ว่า
อืม
พอมันเป็นโรคนี้ก็อาจจะต้องทำการรักษาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะ
และเห็นว่าต้องใช้เงินด้วยนะในการรักษา
ครับ
โรคนี้เพราะว่าจริงๆน้องเองอายุประมาณ ยี่สิบสี่ เอง เธอก็มีคำถามแหละว่าแบบฉันน่ะอายุแค่ ยี่สิบสี่ เอง ฉันทำอะไรลงไปในอดีตถึงสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้ แต่จริงๆบางเรื่องเนาะเรื่องของการเจ็บป่วยมันหาคำตอบไม่ได้จริงๆคุณผู้ชม
อืม
อืม
ก็คือในช่วง หก ขวบเนี่ย เขาบอกว่าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคลูปัสด้วย ซึ่งเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง อ่ะ
อืม
ตอนนั้น หก ขวบ แล้วก็ตอนนี้ ยี่สิบสี่ เจออีกหนึ่งอาการนะฮะ ก็คือหลอดเลือดสมองนั่นเองนะครับสำหรับโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่า เอส แอล อี ก็เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะฮะ โดยภูมิคุ้มกันของคนคนนั้นเนี่ยเขาทำลายเนื้อเยื่อภายในร่างกายของตัวเองจนเกิดการอักเสบ แล้วก็สามารถทำให้เกิดความผิดปกติกับอวัยวะได้ทั่วร่างกายเลย ก็คือภูมิมันทำลายกันเองอะทีนี้เวลามีเชื้อโรคหรืออะไรแปลกปลอมเข้ามา
อืม
มันไม่สามารถต่อสู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนไม่มีโล่ป้องกันให้กับตัวเอง
ใช่นะคะ
นะครับ
ยังไงก็คือถือว่าส่งกำลังใจให้กับลูกสาวของคุณ Snoop Dogg ด้วยค่ะ
ครับ อืม ก็น่าตกใจเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเดิมที เอส แอล อี ก็หนักอยู่แล้ว แล้วพอเป็นห่ลอดเลือดสมองเนี่ยก็ก็หนักขึ้นไปอีก
ใช
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปได้ว่าอ่ะโอเคไอเรื่องของการรักษาเนี่ย ทางคุณ Snoop Dogg เองเขาก็น่าจะมีทุนทรัพย์อยู่
ถูกต้องก็ขอ
นะมันก็เป็นโรคที่ต้องใช้เงินในการรักษาจริงๆครับ
ใช่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มาต่อกันที่สายภาพยนตร์แอคชั่นกันบ้างดีกว่าสำหรับเรื่องนี้คุณผู้ชมอากลายยอดสายลับ อันนี้พี่อู๋น่าจะชอบเลย เพราะว่าหนังบู๊มาแล้วนะคะนำแสดงโดย
หนังบู๊เหรอ พี่ชอบหนังตลกนะฮะ
เฮนรี่คาวิลนะคะนักแสดงสุดหล่อจากบทบาทซูเปอร์แมน
อ่านี่ชอบแล้ว
ใน Man of Steel และยังมีผลงานใหม่ของดัวลิป้าด้วยนะนางเอกคือดัวลิป้าเลยจ้า
ครับ เหรอ ว้าว
ผลงานแรกแล้วก็เรื่องแรกด้วย เธอเองก็เป็นศิลปินนักร้องเพลงฮิตมากมายไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยวนะ
New Rules
เมื่อกี้จอห์นซีน่าด้วยเหรอ
ไหนขอดูขอเพลงภาพอีกที
แชมป์โลกมวยปล้ำที่เข้าสู่วงการแบบว่าตาม
นี่ไง
The Rock มา
ถูกต้องค่ะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกนะอย่างที่บอกไปของจูอาลิปาค่ะ
อืม
และยังได้ผู้กำกับแถวหน้าชาวอังกฤษนะคะ อย่างคุณแมทธิวจากผลงาน Kick Ass X-Men First Class แล้วก็แฟรนไชส์อย่าง Kingsman
อ่ะ
มารับหน้าที่กำกับเรื่องนี้ด้วย อย่างที่พี่อูเห็นไปเมื่อกี้ก็จะมีทั้งคุณจอห์นซีนานะคะ
ครับ
Bryce Dallas Howard Sam Rockwell Bryan Cranston Samuel Jackson Sofia Boutella และอีกมากมาย จะบอกว่าพออ่านชื่อดารา โอ้โห นี่คือดาราชั้นนำหมดเลยอะ
ใช่ เรียกว่า A-list ของฮอลลีวูดมารวมตัวกันเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
เรื่องนี้ อ่านชื่อภาษาไทยสะกดยังไงนะน้องเอมขออีกที
Argylle
อากายโหอ่านยากเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ชื่ออ่านยาก
เออเขาบอกว่าเพิ่งจะมีการโปรโมทนะแล้วก็แถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องนี้ที่กรุงโซลเกาหลีใต้เนาะเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีซีนร่วมกันบนเวทีทำเอาแฟนคลับของเหล่านักแสดงก็แบบว่าฮือฮาจริงๆนะครับคือสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยดัดแปลงจากนิยายชื่อเดียวกันเป็นฝีมือการเขียนของคุณเอลลี่คอนเวย์ดัดแปลงโดยคุณเจสันฟัชนะครับจาก
อืม ค่ะ
Wonder Woman ในปี สองพันสิบเจ็ด Argylle นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของสุดยอดสายลับของโลกที่เข้าไปร่วมเหตุการณ์ผจญภัยที่ต้องเดินทางไปทั่วโลกนะฮะและมีเจ้าแมวลึกลับที่ถูกทิ้งลงจากตึกกี่ชั้นไม่รู้แหละ
ใช่
แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่ามันมีประโยคที่อย่าให้แมวออกจากกระเป๋าเออซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เขาบอกว่าน่าจะมีไตรภาคด้วยก็คือต่ำๆน่าจะมีสามภาคเพราะว่าถ้าแนว
โอ้ เลิศ ค่ะ
Kingsman เนี่ย
<laughs>
ก็ถือว่าไว้วางใจผู้กำกับคนนี้เขาทำออกมาได้ยอดเยี่ยมสำหรับแนวบู๊สายลับอะไรแบบนี้ Kingsman เขาแบบพิสูจน์มาแล้วไงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ดาราคนนี้
ค่ะ ใครที่เป็นทาสแมวก็อย่าลืมดูกันนะคะถ้าจอห์นวิกอาจจะเป็นทาสหมา
ครับ ครับ
เรื่องนี้ก็ติดตามกันได้ เดี๋ยวเข้าชมเดือนหน้า หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ วันนี้ครบถ้วนของ Pop News Daily นะคะ เอ็มอูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ